โอ้ ดอลลี่กล้าแสดงออกมากนะคะ ดอลลี่ไม่อายแล้วตอนนี้ ทำเพลินเกิน เล่าเรื่องไง ดอลลี่กลายเป็นแบบกล้าแสดงออก จวยอาขอบคุณค่ะ เป็น เย่เย่เย่ แบ่งปลาเสร็จแล้วค่ะทุกคน ซ้อมร้องเพลงรอเลยครับ มาแน่โอเดซี่ได้เลยค่ะพี่ เอส พี เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงให้ ตุ๊กตาหนูฟังทุกวันนะคะ เดี๋ยวหนูจะวอร์มคอรอนะคะ โอ้ โอ้ ขอบคุณนะคะพี่นิด อื้อหือ โอ้ โอ้โอ้ จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องเอมม่าจะได้ไปกินข้าว กับความเป็นฉันที่มันโชคดี โอ้ โอ้ เลอะมืออะ จ๋า พี่ Borfor จ๋า ว่ายังไงคะ ฮ่ามองกี่ทีก็น่ารักสวัสดีค่ะพี่วอวอ เอ็มมาทำอะไรผิดอ่ะพี่ Borfor พี่ Borfor เรียกน้องมาทำไม สวยจึงมากขอบคุณค่ะ ขอคำอวยพรวันเกิดย้อนหลังหน่อยได้ไหมอุ้ยพี่ Borfor เกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ Happy birthday นะคะพี่ Borfor อัดคลิปยังอัดคลิปยัง Happy birthday นะคะ หนูขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของพี่ Borfor แบบดีมากๆมากๆมากๆเลย มีแต่คนรักเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆอย่างที่พี่ Borfor คิดแล้วก็หวังไว้เป็นจริงนะคะ แล้วก็ ขอให้ได้มาหาหนูเยอะๆนะ รักพี่ Borfor นะ Love you ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ พี่มาสวยอีกแล้วสวยทุกวันเลย ขอบคุณค่ะ เมื่อวานจริงเหรอ Happy Birthday นะคะ รักมากๆเลยนะ เออพอตัดคลิปลงใช่ไหม ปากก็จะซีด เพราะยังไม่ได้ทาลิป อยากทำเฉยๆทุกคน แต่กลายเป็นฉันที่มันโชคดี
รู้ไหมว่าที่เธอเข้ามาทำให้โลกของฉันเปลี่ยนไป อยากจะทำให้เธอเป็นคนโชคดี กลายเป็นฉันที่มันโชค
ทุกคนหนูอยากมีงานที่ได้เจอทุกคนแล้ว ไม่ได้เจอทุกคนหนูรู้สึกว่านานมาก ต้องการเติม ทุกคนแบบโดยด่วน ไม่มีแรงเต้นแล้ววันนี้ไม่ได้เจอพี่ๆตั้งนานเนี่ย ไม่มีแรงในการใช้ชีวิต ไม่ได้เจอพี่ๆตั้งเป็น เป็นเดือนอย่างนะ อยากเติมพี่เอ็มค่ะ ไม่มีนะคะ ช่วงนี้ไม่มีพี่เอ็มนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ร่างน้องมาจะออกมาบ่อยนะคะ <coughs> พี่เอ็ม พี่เอ็มจะออกมาแค่ ช่วงถ่ายซีรีส์นะคะ แต่ถ้าทุกคนเจอพี่เอ็มบ่อยแล้วทุกคนเบื่อทำยังไงคะนี่ พี่มาเคยติ่งเกาหลีไหมคะ เคยค่ะ เมื่อก่อนพี่ติ่งก็อตเซเว่น แบบ มาร์คแบมอย่างเงี้ยทุกคน พี่ติ่งมาก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อน แต่ช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยได้เติมอะไร แต่ว่า ก็พี่มาร์คก็ให้พี่มาร์คเป็นที่สุดอยู่ดี คอนล่าสุดที่มาทุกคนจริงๆหนูอยากไปมากแต่หนูไม่ได้ไป เดินสายโปรโมทมาเป็นยังไงบ้าง อู้สนุกมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่ารอบนี้ที่ Odyssey comeback แล้วก็เดินสายโปรโมท รู้สึกว่าแบบ สนุกกว่ารอบที่แล้วมากๆ เหมือน เหมือนแบบ Odyssey แบบเขาเรียกว่าอะไรอะลิงก์กันมากขึ้นอะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าได้ไปเปิด สายโปรโมทในด้านของ T-pop มากขึ้นค่ะ หลังๆมาก็ เร็วๆนี้ก็จะมีพวกรายการ T-pop ที่จะได้ไปออกเร็วๆนี้ค่ะ แต่ว่ายังพูดไม่ได้อะทุกคน แต่เหมือนหนูก็พูดไปแล้วนิดนึงก็ถือว่าไม่ได้พูดแล้วกันนะคะ ฉันคนเก่า รอ on stage ใหญ่นะ สาธุ จ้างโอเดซี่ได้นะคะ ช่วงนี้โอเดซี่ซ้อม ซ้อมกันแบบหนักมากค่ะ เพื่อที่จะ on stage ให้มันปึ้งปึ้งปึ้งทุกรอบนะคะ งานติดต่อที่คุณอุด้งได้เลยนะคะ อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ รายละเอียดสามารถทักหาคุณอุด้งได้เลยนะคะ คิดว่าเป็นสายลับไปพัทยา ไม่ได้ไปค่ะทุกคนวันนี้หนูมีเรียนเต้นน่ะ ถ้าไม่มีเรียนเต้นก็อาจจะโผล่ไปอยู่ค่ะทุกคน แต่หนูมีเรียนเต้นน่ะ หนูก็เสียดายเหมือนกันค่ะ อย่าได้การ์ดพี่มา พี่ก็อยากทำเหมือนกัน แต่ถ้าทำมาทุกคนจะ ซื้อไหมคะ คิดถึงอ่ะอยากเจอมากแล้วเนี่ย คิดถึงพี่เดมี่มาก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 เลย สู้ๆนะ วีคหน้าไปไหมงับ วีคหน้า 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 วีคหน้าหนูน่าจะติดถ่ายซีรีส์ค่ะทุกคน